บ่ถึงก็กันมาด้วย
เดี๋ยวพ่อ
เรียกล่างมันบ่มีปัญหาดอกโทษที่รอบปีนึงนี่พลาดบ่เกิน2เทื่อดอกเนี่ย 59บ่
59 กับ 65 ครับพ่อ
59 59
โอ้โห
65
อันนี้คืองวดที่แล้วใช่ไหมครับพ่อ
งวดที่แล้วงวดที่แล้ว
โอ้มันมาด้วยกันเลยนะพ่อเนาะ
ยังต่างๆหมู่นี่เพราะว่ามันเป็นสงสัย
ก็คือว่า
เพราะว่าเลขมันมี6 7 8 9มันต้องติดบุญตัวนึงแหม
ปีนี้ยังไม่หลุดเลยบอกพ่อ
มันบ่หลุดดอกเลขล่างนะแต่ว่าเลขล่างมันหลุดยากอยู่ดอก
โอ้ เลขล่างนี่หลุดยากเลย
แต่ว่าเลขบุญ
เซียนเลขล่างติพ่อ
แต่ว่าเลขบุญนี่มันอยากเนี่ยอยู่แต่ว่ามันก็บ่เท่าไหร่ก็คิดว่าตามที่ว่าสายตานี่เลขนี่มันต้องเป็น8นี่ยังตั้งอย่างนึงจนได้นะ
อื ม
แต่ที่เป็น8นั่นล่ะถ้าธรรมดามัก8338 เรียกอยู่บุญคันซื้อก็ซื้อเท่านี้บ่ได้ซื้อหลายตัวนี่
ครับ
ซื้อเรียกบ่ซื้อหลายคู่จักเที่ย
แคนๆเอาเงินหนักๆเลยติ
ซื้อเยอะ ซื้อซ้ำนี่แหละคือซื้อเลข1นี่ละ16นี่แหละบ่เอาหนี้จากมันเก่าดิคันได้ซื้อก็ซื้อตัวเดียวบ่ถือ
จังไดคือมักแต่16แถววันนี้
เว้นได้ละ ความคิด ซื้อที่เลขเจ้าของนั่นไป
มักแฮงหลายแม่นบ่พ่อ
คิดว่าจังซี่นะ คันมันสิได้ก็มันได้แต่ว่าเลขนี่คิดว่ามันสิเป็นหนึ่งนี่ล่ะมันสิแล่นขึ้นไปเทิงก็บ่รู้ดอก บ่ขึ้นไปเทิงนะเลขมันบ่แม่นดอก
บ่ขึ้นบนก็ขึ้นเทิงเซียนเลขล่างแต่สูตรวิ่งพ่อนี่พ่อหลุดเด้
บ่มัน บ่ยากดอกว่ามัน
เขาเป็นประจำ
บ่ไปดอก ธรรมดามันก็ต้องเป็นเลข มันต้องเป็นเลข6ละเลขอยู่ล่างมันบ่หลุดมือดอก
อันเขามาเอาเลขน้ำพอเบิดบ่แถวเนี่ย
โอ้ขอโทษมาถามเมื่อเช้าอยู่ในบ้านนี่ดอกมู่เดียว
<laughs> พ่อหันหน้ามาทางพี่นะ
แต่ว่าเขาก็
มันบ่เห็นเห็นแต่ทางข้าง
นั่นนี่
อืม
นี่
เขาว่าเขาไป ซื้อเลขกัน46คือ4อย่างละเขาว่าเลขผู้ละคนว่าเลข4ตายว่าซั่น
46 47นี่บ่
เขาซื้อเลขล่างซื้อ46เขาว่าเลข4มันตายคือว่าซื้อ16 06หันว่าซั่น
เป็นจังไดพ่อมันอันนั้นบ่
นะ
มันถือเลขตาบ่จ้า
เขาว่าเลข4มันดับล่างว่าซั่นแต่ว่าเลขไปบนมันก็สิไปได้ยี่ดอกว่าซั่น เขาว่าดับมาขวดเลขเขาว่าซั่น แต่ว่าดับบ่ดับก็บนบ่ได้ซื้อเลข4ใส่ล่างนี่นะ
เซียนเด็กเขามาเก่งน้ำพอแล้ว
เขาเห็นเขาบอกทุกฟังว่า เขาว่าเลข4บ่มีดอกอยู่ล่างว่าซั่นพอเลขเป็นเลขรับล่างว่าซั่นแต่ว่าคันไปอยู่บนมันมีสิทธิ์สิไปได้อยู่เขาว่าจังซี่ ได้เลยบ่ได้ซื้อเลขล่างเลข4 เลยซั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเฮ็ดอยู่นี่
บ่ได้ซื้อเลข4 ใส่ล่างนี่
มันเป็นหยัง
หาช่องกดติดตาม
ซื้อเลข 6 คนซั่น
เอาไว้ก่อนทำขึ้นไลฟ์ก่อน
อืม
พอเลขเจ้าของบ่ได้มามันบ่ได้มาติด4แหมมันติด 6 คุณแม่ซั่น
ถ่ายทอดสด เซียนเด็กล่างเลยเห็นบ่ เซียนล่าง เซียนหลายบ่พออยู่นี่
ครับวันนี้
โอ้ยเขาก็จะถามเฮาแหละเขาก็ถามนี่แหละไปในบ้านเขาก็ถาม
โอ้มาเอาน้ำพ่อคือเก่า
ชื่อไทยก่อนชื่อเรียก ผมซื้อ16เลยหรอกผมไม่ได้ซื้อทุกคนนี่หรอก
งวดนี้บอกพ่อ โอ
มันเป็นจัง้ไดมันคือบ่หนีจาก16เด้อเดี๋ยวนี้
เพราะ จักแล้วไปซื้อลอตเตอรี่บ้านมาซื้อ16นี่แหละ
ติ
ตัวเดียวนี่แหละครับ
มั่นใจ
โอ้ วันนี้แล้วจะมาเรียนสูตรกับคุณพ่อนะครับผม
ก็เลยไปถามเขาว่าเรียกมีเลข16ว่า
อ่า
มีใบเดียวใบละใบเดียวละว่ารถกันหรอก
พ่อ
มีใบเดียว
พ่อลูกขออนุญาตถามนะพ่อเนาะหวงสูตรปะ
บ่ห่วงดอกนั่น
นั่น
แล้วเอามันก็เป็นธรรมดาคันเฮาเฮ็ดออกไป เฮาบอกแม่นเฮาเฮ็ดเป็นก็ยังกระทั่งชั่วไปฮอดเจ้าของมันสิรู้จักว่าเจ้าของสิจักบ่ว่า
อืม
ความหมายมันมีเท่านั้นแหละ
ครับ
แม่นบ่ล่ะ แต่ว่ามีเทคนิคจับอยู่ดอกเฮาไปเฮ็ดไปซะก่อน
พ่อวิ่งตัวใดงวดนี้
บ่มันวิ่งก็วิ่งมากมันวิ่งหกเลขน่ะ
เอาสวัสดีพ่อสมปองค่ะ
บ่ได้นั่นนี่คันซื้อก็ซื้อ มื้อนึงนี่เลขกันน่ะมันมาแปลกกับเก่ามันกับไผกับข้าอยู่น่ะสองตัวนี่จักตัวใดสิมา
ได้สวัสดีกันเนาะกับพ่อสมปองก็ได้กับ
ครับ
มันก็เป็นเรื่องเนาะเลข
คุณแม่ไร่มื้อนี้ เก่งเลขใช่กันผัวกับเมีย ผัวเก่งเมียซื้อบ่หรือผัวซื้อเมียซื้อ
บ่ได้เฮ็ดดอกก็ซื้อคันเฮาสิซื้อมันถือเบิดนี่คือซื้อเอาเบิดเลยอยู่นี่ซื้อ 16 17 18 19นี่ล่ะ
โอ้ เอาพ่อเขียนลงไปด้วยเด้อพ่อเผื่อกันพลาด
นะ คือเฮาให้ตัวกันมาสองตัวนี่เห็นบ่
ครับ
ถ้าตัวพลาดนี่ก็มี16มันมี17
ครับ
18เนาะกันเอาเด้อ
อืม
19เฮ็ดจังได๋ก็บ่หลุดมือดอกคันเล่นเลขหนึ่งอยู่ในนี่
อันนี้คือล่าง
คือล่าง
กลับด้วยไหมพ่อ
เอาแล้วแต่พี่น้องที่มันมักตัวใดก็เรียกเอาตับเอากัดคัดครับเอาเอง นะ พอเฮาก็สิดันซื้อที่ตัวเดียวนี่หาเสียนบ่ถูกแม่นบ่
แม่นอยู่พ่อต้องกันไว้นะพ่อเนาะ
เฮาต้องกันไว้หาเที่ยเฮาเอาตัวเดียวหาเที่ยมันหลุดมือ
อืม
งวดที่ว่ามันออกตัวไหนเรียกบนออก62บ่
ครับ62
มันมี62นะที่เฮ็ดไว้นี่ 62 ทำให้ดูสุกเก้ามัน
โอ้อันนี้คือทำให้ดูนะพ่อเนาะ ครับ
2มี3มี4มี5มี6มี7มี8มี9มี0นี่คนเป็นหลักน้อยนะนี่มันออก5 6มันมี6กับ5ออกนำกันอยู่เด้อ
ครับ
เห็นว่า มันเลยออกมาออก มันออก9 59บ่
59กับ65 ครับพ่อ
59 59
โอ้โห
65
อันนี้คืองวดที่แล้วใช่ไหมครับพ่อ
งวดที่แล้วงวดที่แล้ว
เพราะมันมาด้วยกันเลยนะพ่อเนาะ
งวดที่มันออก มันจะออก06มันว่า
ครับ
เอาไปเฮ็ดเอาเอง
อันนี้ไม่ห่วงนะพ่อเนาะ
มี 7นี่มันเป็นเลขล่างอยู่นี่เดี๋ยวพอที่จับออกให้
ครับผม
7มี8 2ตัวนี้มาล่างตัวนึง มี9มี0มี1มี2มี3มี4วะ
ครับ
ตัวนี้มันออก37มันว่ามันถึงตัวล่างมันถึงล่างตัวนึง
ครับ
ไม่ได้ออก37อยู่เทิงๆนะมันเป็นหลักหน่วยนี่เลย
โอ้
เลข7ขันมาเป็นนี่มันขึ้นมาเป็นหลักหน่วยมัน
ครับ
งวดนี้ขันมันเป็น6มามันเป็นหลักหน่วยแบบเขาซื้อตัวได้มันเป็นหลัก10มันเลยออก37เนาะ
โอ้ ก็คือว่าเข้าทุกงวดเลยนะพ่อเนาะ
นี่แหละมันจะออกลักษณะนี้วะ มันจะเป็นเลขกลางตัวนึงอยู่นี่ เฮ็ดจังไดมันก็บ่รุดดอกเลขล่างแต่ว่าเลขบนนี้ บ่ท่าได้บ่กันนี่เพราะเลขบนมันบ่เก่งนะแต่ว่าก็คิดว่าเลขนี้
อื ม
เลขบนมันต้องเป็น8จักอย่างนึงจนได้ละเลขแต่ว่าหาตัวคู่เดียวแต่ว่าจะให้เลขบนหาเทียมันบ่เถือกมันสิตัวกันเพราะว่าเฮาบ่ได้มั่นใจเลขตัวนั้นแต่ว่าขึ้นมาซื่อๆแต่ว่าสิแม่นบ่แม่น
ครับ
แต่ว่าเลขล่างนี่มันบ่หลุดดอกจังได๋ก็เป็น2ตัวนึงอยู่แล้วแต่เฮาบ่มัก6เฮาก็มัก7ไปละ
โอ้ ครับ ก็คือว่าเลขล่างพ่อนี่คือไม่เคยหลุดเลยใช่ไหมครับพ่อ
มันบ่หลุดดอกเลขล่าง มันหลุดยากดอกเลขล่าง
โอ้
แต่จังไดมันก็บ่หลุดดอกเลขล่าง
ครับ วันนี้ก็เลยทำสูตรให้เห็นเลยว่าที่มาที่ไปของแต่ละงวด
ที่ก้อนๆนี่มันก็ออก06มันบ่ออก46ถึงที่หนึ่งนี่เนาะ
ครับ
แม่นบ่
ครับผม
46มี7มี8มี9มี0 8กับ9งวดก่อนนั่นก็ได้แม่นบ่
ครับ
ออก94
อื
เนาะ
มครับ
นั่นละ มันออก94พอเลขล่างนี่มันบ่ใครจากนี้จากหมองมันบ่หนีดอกเลขจะได้มันก็บ่หนีอยู่แล้ว
อืม
เลขปลอมหลายหลาย
นั่นแหละ
อืมก็
นี่ล่ะเราเอาไปนำกับไปเบิ่งว่าเลขอยู่นี่มันเคย เฮาก็ไล่เอาเลขที่ว่าหลักหน่วยมันนี่ล่ะเฮ็ดมันตรงกันนั่นสิล่ะ
ครับ
คันมีปัญหาแล้วก็เฮ็ดแล้วก็โทรมาถามเราเลขซุมนี้เฮ็ดออกมาแล้วมักตัวไหน
โอ้ก็คือว่าถ้าเกิดใครไม่เข้าใจก็สามารถทักหาพ่อได้นะครับ
งวดหน้าสิได้บอก ทักมาหาเอาเฮ็ดมาเบิ่งแล้วเลขตัวนี้งวดนี้สิออกตัวนี้แล้วเฮ็ดมาเบิ่งแล้วก็โทรมาถามหมอเดี๋ยวจะบอกตัวจับพร้อม
ก็คือว่าเราเอาตัวที่ออกแล้วมาตั้งใช่ไหมครับพ่อ
เอาตัวมันออกแล้วหลักหน่วยมันมาตั้ง
อืม
มาเรียนสูตรนำพ่อได้ที่บัดนี้
โอ้ผมจะได้มาเรียนสูตรกับพ่อได้นี่ทีนี้
ถ้าเฮาสิหาหลักคู่มันบ่เอามาอีกใบนึง
เดี๋ยวแป๊บนึง
มาอีกใบนึงเพราะจะหาตัวคู่มันได้
ครับเอา
มันมีอยู่มันมีตัวคู่มันอยู่
วันนี้พ่อมาแจกสูตรเลยนะครับ FC ครับ
เดี๋ยว เบิ่งกันเด้องวดนี้มันออก37เนาะ
ครับ
มันออก37งวดต่อมานี่มันจะออก59เนาะ
เอาเดี๋ยวพ่อทำสูตรให้ดูนะครับ
เลขนี่สูตรนี่มันมี37 7แล้วมี8กับ9เนาะ มันเลยมาตรงกันงวดก่อนมันบ่มาออก59ถือว่า เลขล่าง มันออก65
ครับ
5มี6มี7พวกนี้มาตรงกับหนึ่งมันมาตรงกับหนึ่งกันก็
ครับ
มี6แล้วก็มี7นี่มันจะตรงกันสองตัว ของเฮา บาดนี้เพิ่นสิมาไล่เอาแบบนี้นี่บาดนี้ ต่อมานี่เพิ่นสิมาไล่เอาเลขล่าง เลขล่างนี่มันสิมา มันบอก59เนาะ
ครับ
9แล้วก็มี0กับ1ที่ว่ามันบ่ตรงกันเฮาจับใส่กันเอา ถูกบ่
อันนี้งวดไหนเนี่ยพ่อ
นี่แล้วงวดนี้แล้วนี่0กับ1นี่เอาจับมาใส่1กับ6 จับเอา1มาใส่ 6กับ7ของเฮา
โอ้ อันนี้อีกสูตรหนึ่งใช่ไหมครับ
รายการในเด้อพี่น้อง
นี่ละมองมันสิเฮาหาข้อมูลสิได้ใส่กัน
อัน
โอ
เพจนี่เป็นเพจปลอม้เด้อพี่น้องเด้อนี่อันป้าดสร้างได้สร้างกล้าว่า
แม่นบ่
ครับผม
เพจจริงเพจเทียม
งวดที่มันออกอยู่ที่มันออกมา
ครับ
เพราะว่าพอสิ
เอ้าพ่อ
16ขอรอเลย
เดี๋ยวเขาจะเห็นเลขล่างไว้ให้ตัวจับใส่
โอ้เอาครับ
ฮะ
มันออก37มันมี8กับ9
โอ้วันนี้แจกสูตรอย่างเดียวเลยวันนี้ไม่หวงนะครับ
ต่อมามันออก56มันออก65
ครับ
โอ้เลขล่างตัวนี้เอาเลขล่าง เลขล่างนี่มันออก59 มันมี0กับ1มันมาตรงกันกับมันสิมาตัวหนึ่งของมันอยู่แล้วอยู่นี่
ครับ
งวดที่ว่ามันออกกัน
ค่ะอันนี้เป็นเพจปลอมเด้อค่ะ FC แจ้ง
ออกเลยนี่มันออก 46 เนาะ
FC ในเด้ออันนี้ว่าแม่นเพจจริงเนาะ
ออก 46มี7กับ8มันออก37
ครับ
งว
อันนี้เพจปลอมให้เรา
ดต่อไปเนี่ยมันออกมันยังงวดนี้มันมาตรงกันมันมาตรงกันกับ6 กับ7เขาจับใส่กันเดียว
ครับ
นะ
ยิ่งดูยิ่งงงแล้วพ่อตอนนี้เนี่ย
มันสิบ่ได้คะนิ่งหลายอยู่
โอ
คือเรียกเขาก็ต้องจับจุดเดียวนี่
้ ครับ อืม จับเอาจุดเดียวเลยใช่ไหมครับพ่อ
จับจุดเดียว
อันพ่อวงไปเนี่ยมันมีตัวใดแน่
อันนี้อันเก่า
เลขนี่ที่ว่ามันเคยออกแล้วนะนี่งวดนี่บ่
งวดนี้ไหม งวดนี้ไหม
เอา
งวดนี้พอคุณบ่ได้ไว้ให้พอเฮ็ดไว้ให้แล้ว
พ่อ
พ่อลอกใส่แผ่นนั้นให้ลูกไหม
เอาอันใหม่นะ
เอาเขียนออกงามๆบัดนี้
เอาไม่เป็นไรเอาลายมือพ่อเนี่ยเอางวดนี้นะพ่อนะ
เอาตัวเดียวเนาะ
เขียนทั้ง
เอางวดนี้แหละ
เลขไหนแน่เขียนเลข
ตามสูตรเรานี่แหละ
เอาตามสูตรเอาตัวเดียวเนาะ
เอา
เออ
เอา
ไม่
เอา
ตัวเดียว
ทุกตัวทุกตัวทุกตัวพ่อ
ทุกโตเลยเนาะพ่อ เอาทุกโตแล้ว
ผมละ
เอาสูตรเต็มไปเลย
งง <laughs> ผมงง
หลังค่ะเดี๋ยวสิวงกลมให้
5
เออเอา
มี6มี7มี8มี9มี0มี1มี2มี3เอาสูตรเต็มเนาะ
สูตรเต็มเลยพ่อ
เล ขตัวมันเก่งนี่ ที่ไม้หัวไม้รถสองตัวนี่ละ
เออเอาทุกตัวเลยนะพ่อนะ
ถ้าสูตรเต็มนี่มันมี16
อืม
17 18 19นี่ละเลขล่างนะ
ครับ
เอามีเท่านี้ เรียกเอา
เลขบนได้พ่อบัดนี้
เรียกบนมันบ่นิ่งมันบ่นั่นบ่ได้เพราะว่าเฮาเอาไปก็บ่ได้คือเขา
อืม
มันสิลอยหมู่พลาด
ก็คือว่าพ่อจะไม่ค่อยถนัดเรื่องบน
พ่อปากกามานี่
เรื่องบนนี่
เสี้ยนเลขล่าง
เรื่องบนนี่มันสิบ่ถนัดแม่นบ่ล่ะ
ล่างอย่างเดียว มันเคยขึ้นเทิงบ่พ่อ
บ่ขึ้นจักเที่ย
บ่
คันบ่เบิ่นบ่ขึ้นเรื่อง
คันเบิ้ลสิตัวใดบาดนี้
นอกจากมันเบิ่นมาตัวเดียวมันสิล่านขึ้นบนขึ้นล่างมันอาจสิเป็นได้
ถ้าเลขเบิ้ลมันสิมาตัวใด
คือเลข 4เห็นบ่
เออ
คือเลข4มันมา4น่ะมันไปทั้งบนทั้งล่าง
อื
อืม
มันออก 46ก็ออก41มันเรียกมันเป็นนั่นก็มี
ม ครับ เลขพ่อนี่จะมีแค่สี่ตัว16 17 18 19
มันมีเท่านี้ละ มันมีเท่านั้นมีเลขอยู่นั่น
โอ
มีหลักหนึ่งมันมี 4คู่นึง
้ ครับผม โอ้มีไม่หลายหางเนาะพ่อเนาะ
ซ้ำนั่นแหละเพราะว่าเลขมันสิไปลักษณะซ้ำนั่น
มีไม่หลาย ครับ
ถ้าเขาจับเบิดดิมันว่าแหละ
โทรหาพ่อได้บ่เบอร์โทรพ่อเบอร์ใด
เบอร์ ไม่นั่นเขียนเอา
เอาเขียนเขียนแน่
เบอร์พอได้เขียนไว้อยู่พอได้เฮ็ดอยู่มันหัวเจ้าไว้หรือว่าท่านได้เบิ่งมัน
คือ
อันนั้นเบอร์ไม่
<laughs> ก็คือว่าใครอยากจะมาเรียนสูตรก็โทรหาคุณพ่อได้เนาะ
นี่
คัน
เรียนฟรีบ่พ่อ
บ่ได้เอาหยังแล้วแต่เอาไปแล้วก็คิดเบิ่งว่าเฮ็ดไปงวดมันจะจำได้ดอก
เออ
นี่ว่าล่ะ
ครับ
อืม
จับดูๆมันสิเข้าใจดอกแต่แรกๆก็บ่รู้เรื่องดอกงงๆเศร้าๆคือกันนี่ล่ะ
อืม
เอาน้ำมูมานี่นั่งโทรไปหาเขาอยู่ จักกูจับแม่นตัวใดซั่นดอก
ก็คือว่าเลขของพ่อเนี่ยเลขวิ่งพ่อเนี่ยคืออยู่นะพ่อเนาะเอาอยู่เลยใช่ไหมครับ วิ่งงวดนี้วิ่งตัวไหนครับล่างเนี่ยครับ
วิ่งหกขนาดเลขอะตัวเดียวเลยเลขงวดนี่มันคิดว่าเลขตัวนั้นก็เป็นหกแน่ๆเลย
หก หลักหน่วยหรือหลักสิบพ่อ
มันจะเป็นหลักหน่วยมันเคยเป็นหลักหน่วยของงวดอยู่
พ่อ
คันบ่แน่ใจเฮาก็กลับออกจักหน่อยจะไปทุลุทะลังมันนะเที่ยมันปีนออก
อืม
มันบ่แน่ดอกคิดว่าเลขนี่มันเคยเป็นหลักหน่วยมาของงวดนี่เสียเนี่ยมันมาจากวัด
เออ อื
หน่อยดอกมันสิกลับขึ้นมาเป็นตาลปัตรหลักสิบน่ะ
ม ครับ
มันก็หน่วยงวดมันบ่มาเป็นหลักสิบไปของงวดดอก สี่งวดห้างวดมันอาจจะมาเป็นหลักหน่วยอยู่นี่แหละมันเคยมา
สามตัวนี่พ่อมักตัวใด
มัก16งวด
มา
สามตัวไหมสามตัวไหม
สามตัวมักหกตัวนี้เลข
บ่อันเลขสุดสามตัวน่ะมักตัวใดเลขสามตัวบนน่ะ
มักเลข8นี่เลยนี่เรื่อง
แปดหยังพ่อ
แต่ว่าคิดว่าสิซื้อ83ไว้เดียวแต่ว่ามักซื้อดอก
ตัวใดพ่อ
ย่ำ 83เนี่ย
อีกตัวหนึ่งอ่ะสามตัว
มัน คันมันบ่83มันสิออก43บ่เรียกว่าซั่นคิดว่ามันสิแม่นบ่ล่ะ
เลขบนบ่
อืม
เรียกบนน่ะ
อ๋อ
แปด
แต่ว่าถ้าได้แน่มันนี่ต้องเป็น83น่ะดีกว่าเลย
แปดสาม
พ่อมัก 83บน
มักแม่83แต่ว่า ก็บ่จะให้ลูกให้เต้าไปดอกหาแต่มันบ่แม่นมันสิลอยกันเสียเงินสิซื่อ
แต่ว่า
เป็นแนวทางซื่อๆเนาะ
คัน คันถ้ามันผิดไปก็สิว่าโอ้ย ตัวกันเนี่ยนี่สิแต่นี่ก็ เรื่องเดียวเขาก็จับอยู่บ่เรียกเขามาสองตัวเขาจับบ่ถึงเดินบ่นึง
ครับ
เนี่ยสิดันใส่แปดหลายกว่าเก่าเนาะแต่ธรรมดาเลขมันก็เป็นซ้ำกันแบบในคู่ตัวนั่นเลขแปดกับเลขเก้านะ
อืม ครับผม
นี่มั้ยล่ะ เขาจับตัวเดียวนี่มันบ่แม่นดอก แต่คิดว่าเรียกมันสิบ่เป็นเจ็ดดอกเรียกนะ
อืม
อืม
คิดว่าผู้เฮ็ดนี่มันสิเป็นเจ็ดอยู่ล่างมันบ่ถือดอกมันเป็นยากกว่านี้
ครับ
คือ
คือเลขมันออกมา
เขาจะมาท้าประลองนำพ่อเลยแต่ละงวดเซียนเลขนะแม่นบ่
คือเลขล่างนี่มันออกมาแล้วสิมันสิบ่ย้อนมาอีกดอกมันบ่รอดมาอีกดอก
พ่อมั่นใจบ่16นี่
คัน มันใจแล้วก็ท่านจะไปหาซื้อ16เลย ซื้อลอตเตอรี่16เนาะ
โอ้แสดงว่ามั่นใจคักเลยนะพ่อเนาะ
มัก
ย่างอ้อมตลาดโรงงานอยู่ว่านได้ใบเดียว
คัก มักแห้ง
16เนี่ยนะ
ซื้อ 16
ค่ะคันถือนี่ได้คักแล้ว
ได้มันก็ได้ 2,000 มันก็แล้ววันละ 2,000 บาทนึงเนาะ
อืม
ก็ยังดีตัว
เพราะว่าเขาก็ไปหาซื้อไว้ตันไว้ซื้อ
พ่อได้เสี่ยงโชคเนาะเพื่อได้รางวัลที่หนึ่งไปซั่นน่ะ
ห้าเทียนปิวไปห้าเทียนได้3ตัวน้ำที่อะไรกัน
ครับ
คือว่าดอกว่ามันที่ได้ก็ได้ 2ตัวได้แต่เลขล่างเท่านั้นแหละคือว่าเท่านั้นแหละ
อืม
ก็ได้ซื้อไว้ มาซื้อที่บ้านเฮาห้าเทียนมื่นแต่มื่อนั้นก็ซื้อเลข39ของที่ว่าให้ของนี่คืน
ก็เก็บไว้ สิเสีย
อืมก็เป็น
อัน
แนวทางมักคักเลย16เนี่ยนะพ่อ
ก็คิดว่ามักของเจ้าของเนาะ ขึ้นมักเลขของเจ้าของเนี่ย
บ่มักเลขผู้อื่นเด้ว่าติ
กันผู้อื่นมามันบ่เข้าตาเฮาก็บ่จักได้
โอ
ก็บ่บังคับเจ้าของซื้อของเขาดอกมันซื้อไปก็บ่ถือกันนะ
้ เออมักคักกับ16เนี่ยเนาะ
เพราะว่าเรียกเจ้าของนี่ มันใจว่าเจ้าของเฮ็ดมานี่เป็นหมู่จะว่าได้มาได้ซื้อดอกกูบ่ซื้อดอกนั่นดอก กูจงมันไปซื้อแนวอื่นจะดอกว่า
<laughs> โอ้ มั่นใจแต่เลขเจ้าของนี่
มันก็มาคือเก่าเด้
บ่
บ่สนใจเลยเลขผู้อื่น
บ่เอาของสูมาแต่ว่าสูมาเบิ่งกันกูมักเรื่องของสูกันแต่ว่าสิมาตัวใดคันมันบ่เข้ากับกูจับใส่ของกูเบิ่งเรื่องเบิ่งของกูก่อน
เป็นแนวทางเนาะค่ะชอบจังตามเด้อพี่น้อง
แต่กูซื้อใส่รถนี่กูบ่ซื้อได้หาเทียนบ่แม่น
ปีนี้หลุดหรือยังพ่อ
โอ้ยมันบ่ทันวิดจักเทื่อเดิเรื่องมันก็ยัง
โอ้
คือเรียกเขามาบ่
บ่ได้คุยกันว่า
ลางเทื่อเขาก็บ่รู้ถ้าเรียกเขามาสองตัวมาอยู่แต่ว่าจักสิไปอยู่ไส
อืม
แม่นบ่ล่ะ
อืม
เขาบ่ได้นิ่งกับเฮานะ
ครับ
เกิดมาอยู่บนซะก็มีแม่นบ่ล่ะ เป็นหลักร้อยก็มีจังซี่นะมันฟังให้มันกับเที่ยของเขาบ่ได้
อ
คือพ่อจะถืนัดไปทางเลขล่างส่วน
ม
ตอนนั้น
หลาย
ไปทางเลขล่างมันสิไปทางนั้นอยู่แล้ว
เลขวิ่งนี้บ่พลาดบ่พ่อ
ครับ
โอ้ย บ่มันวิ่งเรียกนี่ยากเติบอยู่เด้ออาจสิบ่มือออกเลย
โอ้ ไปเสียวเลขวิ่งนี้เอาน้ำพ่อสมปองโลดว่าตีแม่น
อืม
หางเดียววิ่งหก
ถึงว่าทำไมคนให้ตามเยอะจังเลยครับให้ตามเลขวิ่งพ่อสมปองให้หน่อยนะฮะ
เพราะว่า มันกันดำหน้าตัวเองก็ออกตัวนั้นนี่
อืม ส่วนมากนี่บ่มีฟิวแม่นบ่พ่อ
แล้วเขาอยู่ร้อยเอ็ดบุญนั่นเขาเห็นคลิปอยู่นี่แหละเขาโทรกันมาหาเนี่ย
ว่าโอ้
<coughs> ทำเลยในเด้อเรียกเราเห็นคู่ว่ายุ่มเขาดีอยู่นี่
ครับ
อืม
เบิ่งเอารถอยู่นั่นนั่น
พ่อฝันดีบ่หั่นนี่ ฝันมองว่านี่
ว่าได้ฝันอยู่วันเรื่องฝันมื้อนึงฝันว่าได้ไปว่านแหว่านน้ำ
อืม
น้ำเลิกเลิกกว่านั้นว้าย
อืม
ฝันเห็นน้ำมันเป็นหนึ่งตัวว่าซั่นว่าแตะเก่ามันสิบอกว่า
เอ้ามันก็เข้าสูตรด้วยกันนะพ่อ
ฝันเห็นไปว่านแหในน้ำคุ้มกูไว้คุ้มกูไว้ก็เสียกูขึ้นมาง่ายว่าซั่น
อืม อืมเขาลอกเขาสูตรพ่อเลยติ
เมียมาโอ้เนี่ย
เลขกันน้ำเป็นหนึ่งบ่พ่อ
ฝันเห็นน้ำแตะเก่ามันเป็นหนึ่งเด้อ
อื
อืม
ม ก็เป็น เลขสูตรนะพ่อเนาะเลขสูตรล่างนะครับเซียนล่างนะครับ
เลขสูตรล่าง แต่ว่าเลขบนนี่เว้า
พ่อสมปอง
เดี๋ยว
ที่ดอกแม่นลูกเต้าที่ว่า
เออ
เรียกบนเรียกหยังเสียถ้าทั้งเสียเฮาตัดผิดตัดถูก
ครับ
มันบ่นี่
ล่างขึ้นบนได้บ่
ธรรมดาเลขอยู่ล่างนี่มันบ่ได้ขึ้นไปเสียนอกจากว่ามันสิเบิ่นไปคือเลข4เห็นบ่
อืม
46 41จังซี่มันเบิ่นไปได้
อืมคันเลขเบิ้ลสิขึ้นบนเลย งวดนี้บ่มีเลขเบิ้ลบ่พ่อ
มันบ่เบิ่นดอก เพราะเลขเฮา
ในสูตรบ่มีเบิ้ลบ่
บ่มันบ่เคยเบิ่นมาให้จังได๋เฮาก็ โอ้คันเบิ่นมาบ่ถือแล้วมันบ่เบิ่นนะเลข6
หลุดบ่ถึง
<laughs> บุญมาบ่ถือกัน
มันเบิ่น
หลุดบ่พ่อกันเบิ้ลนี่
มันต้องมีตัวนึงอยู่แล้วล่ะเลขอยู่นี่มันเบิ่นจะได้ก็ช่าง
เออ
แต่ว่าเด่นๆคือวิ่งนะพ่อเนาะเลขพ่อเนี่ย
คันเฮาเสียเบิ่น4ตัวมันกินอยู่แล้วตัวนึงอยู่ในนี่ล่าง
โอ
เห็นเบิ่น้มานั้นก็ถือก็
เป็นแนวทางนะครับ
พอมันเคยเบิ่นมาอยู่มันเบิ่น 44มันก็เบิ่น
พ่อคือว่า บนนี่มากแปดมันมาจังใดแปดมาในสูตรบ่
มันมีอยู่นั่นนะมีประกอบเฮาเดาจากล่างแล้วมันเป็นบนหรือ
ครับวันนี้ก็มาขอแนวทางนะครับสูตรของพ่อสมปองนะครับผมแอดมินดูไปก็งงไปนะฮะหรือว่าใครอยากเรียนรู้อยากใครอยากสอบถามก็ทักหาพ่อได้นะครับเนาะ
ขึ้นมาหั่นมันออกช่วงหาหกมัน ข้อมูลมันบ่ได้ เรื่องเดียวนี่
ก็คือว่างงนะครับตอนนี้
คันเอาไป
นะครับเอาตัวเลขก็มีไม่หลายหางนะครับมี 4หาง5 หางเนี่ยแหละครับผม
คันเอาไปบางที โอ้ยน่าจะ
แต่เลขวิ่งพ่อนี้ก็คือเข้าเป็นประจำนะครับ
บ่ได้ถึง
ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สามนี่